สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธ์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีตุลากันครับผม
วันนี้ทำอะไรคะคุณฤทธิ์คะ
ทำหมูแดดเดียวเหมือนเดิมครับ
ได้เลิกได้ยามแล้วเหรอ
<laughs> ได้เลือกได้ยำ
มาดูนะคะเครื่องปรุงก็จะมี ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีน้ำปลาครึ่งทัพพี น้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพีกระเทียมสับครึ่งทัพพีน้ำมันงา1ทัพพีกับ FC ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ การทำหมูแดดเดียวสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ คุณสำลิดตุลากันเป็นคนนวดนะคะ เราจะใช้เวลานวดประมาณ15นาทีค่ะ FC ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ขอให้ท่านพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงค่ะ
มาดูครับพี่น้องส่วนผสม นี่ก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพีครับ
<laughs> คุณสำลิดตุลากัน
น้ำปลาครึ่งทัพพีครับผม
เป็นคนนวดค่ะ
ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีครับ กระเทียมสับ ครึ่งทัพพีครับผม สุดท้ายก็น้ำมันงา1ทัพพีครับผม มาดูครับพี่น้อง ใช้เวลานวด15นาทีครับ
เมื่อตอนเย็นฝนตกค่ะ ตกนิดเดียวค่ะพี่น้อง ดีใจว่าตกฝนตก น้ำกำลังแห้งเนาะคุณลีเนาะ ฝนตกลงมาพอดีเลยค่ะ แต่ว่าตกนิดเดียว แต่วันนี้แดดร้อนมากเลยนะคะ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สูตรหมูแดดเดียวค่ะ เนื้อหมู1กิโลกรัมค่ะ เนื้อหมูตรงนี้ก็ แล่มาจากหมู3ชั้นค่ะ FC ค่ะ แล่มาจากหมู3ชั้น หมู1กิโลกรัม ใส่น้ำปลาครึ่งทัพพี ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งทัพพี น้ำมันงา1ทัพพีค่ะ กระเทียมสับครึ่งทัพพีค่ะ นวดเป็นเวลานาน 15 นาทีค่ะ เพื่อที่จะให้ เครื่องปรุงแทรกซึมเข้าไปในเนื้อหมูค่ะ แล้วก็ทำให้หมูนุ่ม สีสวยค่ะ สีสวย สีแดงอมชมพูค่ะ FC ค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ ที่ให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ขอให้สู้ๆ เจอปัญหาอุปสรรคในการทำงานก็ ให้มีพลังบวก คิดไตร่ตรอง หาวิธีการแก้ปัญหา ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ ไม่มีสิ่งใดที่จะ ไม่มีปัญหาใดที่จะแก้ไขไม่ได้นะคะ ไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่าย ต้องผ่านปัญหาอุปสรรค ผ่านความยากลำบากต่างๆ เราก็ต้องอดทนอดกลั้น ใช้ความเพียรพยายามเป็นที่ตั้งเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ผมพันเอาใจช่วย ให้ประสบความสำเร็จ ช่วงนี้ก็ โอ้ 4 ทุ่มค่ะ FC ค่ะ วันนี้มาดึกค่ะ มาดึกเลยค่ะ วันนี้ค่ะ ภารกิจเยอะค่ะ พาคุณพ่อไปหาหมอค่ะ FC ค่ะ วันนี้ค่ะ พาคุณพ่อไปหาหมอ ไปรับคุณพ่อกลับมาก็ ค่ำเนาะเขาเรียกเนาะ กี่โมง เกือบ 3 โมงเหรอ
เกือบ3 โมงนะ
ก็ประมาณช่วงนี้ก็ 4 ทุ่มนะคะ บางท่านก็นอนแล้วค่ะ นอนพักผ่อนแล้วค่ะ แต่ครูพันธ์กับคุณสำริดตุลากันยังไม่นอนค่ะ ยังมานวดหมูแดดเดียวอยู่ค่ะ ครูพันธ์กับครูสำริด นอนดึกค่ะทุกวันนี้ค่ะ ช่วงยังไม่เกษียณอายุราชการเนี่ย นอนแต่วันอยู่ วันนี้ครูพันธ์จะท่องบทอาขยานให้ฟังนะคะ สังทองตอนกำเนิดพระสัง พระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ เมื่อนั้น พระสังซ่อนอยู่ ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดทวิน ทุกเวลา จะใครออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านกล่าวเป็นหนักหนา เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำ แล้วร่ำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิด พิษสมัย พระคุณลำลบ พบไตร จะออกให้เห็นตัวก็กลัวการ ไก่ป่าพาฝูงมากินข้าว ของพระแม่เจ้า อยู่เช้าชาน ขุยเขี่ยเรียรายทั้งดินดาน พระมารดามาเห็นจะร่ำไร เยี่ยมลอดสอดดูทั้งซ้ายขวา จะเห็นใครไปมา ก็หาไม่ ออกจากสังพลัน ทันใด ช่วยจับไม้ได้ ไล่ตี กอบเก็บข้าวหก ที่ตกดิน พันพินลอบลับ ขยับนี้ เหลียวดูผู้คน ชนนี จะหนีเข้าสังกำบังตน หุงข้าวหาปลาไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจงทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาจน สาละวน เล่นพลาง ไม่ห่างดู จบแล้วค่ะ สังทองตอนกำเนิดพระสังพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยค่ะ ฉันทลักษณ์กลอนบทละครนะคะ คุณค่าก็คือให้คติในเรื่องของความเข้มแข็งอดทน เมื่อเผชิญปัญหาแล้วก็ความทุกข์ยาก แล้วก็ความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณต่อบิดามารดานะคะ ก็สอนให้นักเรียนรู้จักกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดานะคะ เป็นสิ่งสำคัญมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามค่ะ ผู้ประพันธ์ก็คือพระสุนทรโวหารค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ แม่รักลูก ลูกก็รู้ อยู่ว่ารัก คนอื่นสัก หมื่นแสน ไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่า เมตตาเตือน จะจากเรือนร้างแม่ ไปแต่ตัว แม่วันทองของลูก จงกลับบ้าน เขาจะพานว้าวุ่น แม่ทูลห่วง จะข่มหน้า ลาไป มิได้กลัว แม่อย่ามัวมองนัก จงหักใจ นางกอดจูบลูบหลัง แล้วสั่งสอน อำนวยพรพลายน้อย ละห้อยให้ พ่อไปดีศรีสวัสดิ์ กำจัดภัย จนเติบใหญ่ ยิ่งยวดได้บวชเรียน ลูกผู้ชายลายมือ นั้นคือยศ เจ้าจงอดสาธรรม สม่ำเสมียน แล้วพาลูกออกมา ข้างท่าเกวียน จะจากเจียนใจขาด อนาถใจ ลูกก็แลดูแม่ แม่ดูลูก ต่างพันผูก เพียงว่า เลือดตาลาย สะอื้นรำ อำลา ด้วยอาลัย แล้วแข็งใจ จากนางตามทางมา เลี้ยวหลัง ยัง เห็นแม่ แลเขม้น แม่ก็เห็นลูกน้อย ละห้อยหาง แต่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวลับ วับวิญญา โอ้เปล่าตา ต่างสะอื้น ยืนตะลึง จบแล้วค่ะ ขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามนะคะ พระราชนิพนธ์ในพระ สุนทรโวหารนะคะ พระสุนทรโวหารเป็นผู้ประพันธ์นะคะ ที่มาของเรื่อง นะก็คือเรื่องขุนช้างขุนแผนฉันทลักษณ์กรเสภานะคะกรเสภา คุณค่าก็คือให้แง่คิดในเรื่องของความรักความผูกพัน ของแม่ที่มีต่อลูกนะคะ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงภาระความจำเป็นที่ บางครอบครัวต้องแยกจากกันอยู่นะคะ ต้องแยกกันอยู่ บางครอบครัวต้องแยกกันอยู่ มีภาระหน้าที่นะคะ แสดงถึงวิถีชีวิตและค่านิยมของสังคมไทยในสมัยก่อน ซึ่งเด็กชายจะต้องบวช นะเด็กชายจะต้องบวชแล้วก็เรียนเพื่อความก้าวหน้าในชีวิตนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ให้สู้ๆนะคะ กุมพันรักเคารพให้เกียรติ FC ทุกท่านเลยค่ะ กุมพันรักเคารพให้เกียรติ FC ทุกท่านเลยค่ะ ไม่ว่าท่านจะทำงานใดอาชีพใดก็ขอให้เป็นอาชีพที่สุจริต ถือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงเฮงเฮงปังปังโชคดีมีชัย มีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ